ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยโลกวันนี้กับผมมาคิมครับ
และดิฉันมีน่าค่ะ วันนี้เราขอพาทุกท่านมาเจาะลึกสถานการณ์ในตะวันออกกลาง ที่หลายฝ่ายมองว่าอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระดับภูมิภาคอีกครั้ง
ใช่ครับ โดยเฉพาะกรณีล่าสุดที่ระบบป้องกันทางอากาศของอิหร่าน ถูกโจมตีอย่างหนัก และมีความเคลื่อนไหวเร่งด่วนในการซ่อมแซมระบบสำคัญเหล่านี้ ท่ามกลางแรงกดดันจากอิสราเอล สหรัฐอเมริกา และพันธมิตรตะวันตกครับ
ย้อนกลับไปเมื่อเดือนก่อน อิสราเอลและสหรัฐได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในอิหร่าน โดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศที่อยู่รอบกรุงเตหะราน รวมถึงศูนย์กลางของโครงการนิวเคลียร์ในเมืองนาทานส์
การโจมตีครั้งนี้ไม่ได้มาเพียงแค่ลูกเดียวครับ แต่มาพร้อมกับความร่วมมือทางด้านไซเบอร์ โดยมีรายงานว่ามีการแฮกระบบเรดาร์และทำให้ขีปนาวุธป้องกันของอิหร่านไม่สามารถตอบโต้ได้อย่างทันท่วงทีครับ
ผลที่ตามมาคือการทำลายระบบ แซม Surface to Air Missile หลายแห่งของอิหร่าน รวมถึงแบตเตอรี่ป้องกันระยะไกล เอส สองร้อย และบาวา สามเจ็ดสาม ซึ่งเป็นระบบที่อิหร่านพัฒนาขึ้นเอง
หลังการโจมตีไม่นาน รัฐบาลอิหร่านประกาศทันทีว่าได้เริ่มดำเนินการซ่อมแซมและทดแทนอุปกรณ์ที่เสียหาย โดยอ้างว่าใช้ทรัพยากรภายในประเทศทั้งหมด โดยไม่ต้องพึ่งพาจีนหรือรัสเซียครับ
ทางกระทรวงกลาโหมของอิหร่านเผยว่า ระบบใหม่ที่ติดตั้งแทนชุดเดิมคือเวอร์ชันอัปเกรดของโครดัส สิบห้า และบาวา สามเจ็ดสาม โดยมีการรวมปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เพื่อช่วยในการจับสัญญาณเป้าหมายอัตโนมัติ
แม้จะฟังดูน่าประทับใจ แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่า ระบบของอิหร่านยังล้าหลัง เมื่อเทียบกับของอิสราเอลหรือเนโต และที่สำคัญคือยังขาดการสื่อสารเรียลไทม์แบบเครือข่ายทั่วประเทศครับ
หลังเหตุการณ์นั้นมีรายงานว่าเกิดความตื่นตระหนกในกรุงเตหะราน มีการอพยพประชาชนจากพื้นที่ใกล้จุดโจมตี และสื่อท้องถิ่นบางแห่งรายงานว่าระบบเตือนภัยล่าช้าหรือไม่ทำงานเลยในบางเขต
ผู้คนในเตหะรานจำนวนมากใช้โซเชียลมีเดียในการแสดงความไม่พอใจ โดยบางโพสต์ตั้งคำถามกับรัฐบาลว่าเราปลอดภัยจริงหรือไม่ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นแรงกดดันที่ผู้นำอิหร่านไม่อาจมองข้ามครับ
มีแม้กระทั่งกลุ่มนักศึกษาบางส่วนออกมาเดินขบวนเรียกร้องความโปร่งใสจากทางกองทัพ พร้อมข้อความว่าพวกเราต้องการคำอธิบาย ไม่ใช่คำสั่ง
ความน่ากังวลที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่การเสียหายของระบบป้องกันภัยเข้ากลางกรุง แต่เป็นการเปิดเผยจุดอ่อนให้อิสราเอลและพันธมิตรเห็นว่าระบบตอบโต้ของอิหร่านยังไม่พร้อมสำหรับสงครามเต็มรูปแบบครับ
โดยเฉพาะการที่โดรนและขีปนาวุธของอิสราเอลสามารถเจาะเข้าใกล้เป้าหมายกลางกรุงได้ โดยแทบไม่มีสิ่งกีดขวาง นั่นทำให้โครงการนิวเคลียร์และโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของอิหร่านตกอยู่ในความเสี่ยงสูงมาก
อิสราเอลออกแถลงการณ์หลังการโจมตีว่า นี่ไม่ใช่สงคราม แต่เป็นการเตือน และระบุว่าหากอิหร่านยังคงเดินหน้าพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ จะมีการดำเนินการเชิงรุกโดยไม่แจ้งล่วงหน้าครับ
ขณะเดียวกันฝ่ายข่าวกรองสหรัฐยอมรับว่าได้ช่วยสนับสนุนข้อมูลบางส่วนให้กับอิสราเอล โดยเฉพาะการระบุตำแหน่งแบตเตอรี่ขีปนาวุธของอิหร่าน
มีข้อมูลที่น่าสนใจจากสื่อในยุโรปว่า ก่อนเกิดเหตุไม่กี่วัน เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านรายหนึ่งอาจแอบถ่ายแผนผังของสถานีเรดาร์แล้วส่งต่อให้ฝ่ายตะวันตกครับ
หากข่าวนี้เป็นจริง จะหมายถึงปัญหาภายในอิหร่านเอง ที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือเสียหาย แต่ความลับก็รั่วไหลอย่างหนักเช่นกันค่ะ
ทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ของอิหร่านหลังถูกถล่มระบบป้องกันภัยทางอากาศ การฟื้นฟูเกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอกประเทศครับ
เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเกมการเมืองนิวเคลียร์ของอิหร่าน และความเสี่ยงที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งเต็มรูปแบบในตะวันออกกลาง
ใช่ครับ
ในตอนนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องที่ร้อนแรงยิ่งกว่า นั่นคือ เกมนิวเคลียร์ที่กำลังถูกวางหมากกันอยู่ ณโต๊ะเจรจาระหว่างอิหร่านกับยุโรปค่ะ
หลายท่านอาจยังจำได้ว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเป็นประเด็นร้อนมาตั้งแต่ต้นปี สองพัน โดยมีข้อกล่าวหาว่าอิหร่านไม่ได้ต้องการพลังงาน แต่ต้องการอาวุธนิวเคลียร์ครับ
แม้อิหร่านจะยืนยันมาตลอดว่า ตนเองมีสิทธิ์ในการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมเพื่อใช้ในทางสันติ แต่หลายประเทศโดยเฉพาะอิสราเอลและสหรัฐ มองว่ามันเกินขอบเขตของข้อตกลง และกำลังจะกลายเป็นระเบิดเวลาทางภูมิรัฐศาสตร์อีกครั้ง
ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ อิหร่านจะเปิดการเจรจากับกลุ่ม อี สาม ได้แก่ สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส และเยอรมนี ซึ่งเป็นชาติแกนนำในข้อตกลงนิวเคลียร์เดิมที่เคยลงนามในปี สองพันสิบห้า ครับ
แต่ครั้งนี้ต่างออกไป เพราะกลุ่ม อี สาม ได้ตั้งเงื่อนไขชัดเจนว่า หากไม่มีความคืบหน้า พวกเขาจะใช้กลไก Snapback เรียกคืนมาตรการคว่ำบาตรทั้งหมดภายในสิ้นเดือนสิงหาคม
ซึ่ง Snapback คือกลไกในข้อตกลงที่สามารถนำมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจทั้งหมดกลับมาใช้ได้โดยไม่ต้องผ่านการโหวตในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติครับ
ประธานาธิบดีอิบราฮิม ไรซีของอิหร่าน ยืนยันว่า อิหร่านไม่ยุติการเสริมสมรรถนะยูเรเนียม เพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ของประเทศอธิปไตย
เขากล่าวในสภาว่าการที่ตะวันตกบอกให้เราหยุดเสริมยูเรเนียม คือการกดขี่ไม่ต่างจากการห้ามประเทศหนึ่งใช้น้ำสะอาดครับ
แต่นั่นทำให้ตะวันตกมองว่า อิหร่านกำลังดึงเวลาเพื่อพัฒนาอาวุธลับ และอาจพร้อมเปิดตัวระเบิดนิวเคลียร์ต้นแบบได้ภายใน หกถึงสิบสอง เดือน หากไม่มีการตรวจสอบ
หน่วยงาน ไอ เอ อี เอ หรือทบวงการพลังงานปรมาณูอาชีพระหว่างประเทศ รายงานว่าอิหร่านได้กักเก็บยูเรเนียมที่มีความเข้มข้นสูงถึงระดับ หกสิบ เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ห่างจากระดับอาวุธเพียงขั้นเดียวครับ
และอิหร่านไม่อนุญาตให้ ไอ เอ อี เอ เข้าตรวจฝั่งบางแห่งนานกว่า สาม เดือน ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าอาจมีโรงงานเงาอีกหลายแห่งที่ไม่ได้แจ้งต่อประชาคมโลก
หากการเจรจาในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมล้มเหลว โลกอาจต้องเผชิญ สาม ทางเลือกที่ยากลำบากครับ หนึ่ง คือการคว่ำบาตรขั้นสูงสุด คือตัดอิหร่านออกจากระบบ สวิฟต์ ทั้งหมด สอง การโจมตีทางอากาศซ้ำ โดยอิสราเอลอาจไม่รอการเจรจาอีกต่อไป และ สาม ความร่วมมือใหม่ระหว่างอิหร่านกับจีนรัสเซีย เพื่อหลบหลีกมาตรการตะวันตกครับ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางใด โลกก็จะเข้าสู่ความไม่แน่นอนอย่างรุนแรง ทั้งด้านพลังงาน ความมั่นคง และเศรษฐกิจ
จีนออกแถลงการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายอดทน และเสนอความช่วยเหลือทางการทูต พร้อมทั้งมีข่าวลือว่าจีนส่งผู้แทนพิเศษเข้าร่วมสังเกตการเจรจาที่อิสตันบูลครับ
ขณะที่รัสเซียยังคงสนับสนุนอิหร่านในเวทีโลก โดยเน้นว่าควรให้สิทธิ์กับประเทศกำลังพัฒนา ในการใช้พลังงานนิวเคลียร์เพื่อวัตถุประสงค์สันติ
แต่หลายฝ่ายมองว่าจีนรัสเซียใช้ประเด็นนี้เพื่อหักล้างอิทธิพลของเนโต โดยอาศัยอิหร่านเป็นพันธมิตรในตะวันออกกลางครับ
บทสรุปของเกมนิวเคลียร์ยังไม่มีใครรู้ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ ทุกการเคลื่อนไหวของอิหร่านในตอนนี้ ถูกจับตามองจากทั้งโลกในทุกมิติ
อนาคตของตะวันออกกลาง หากอิหร่านถูกคว่ำบาตร ถูกรุกราน หรือเดินหน้าทำระเบิดนิวเคลียร์สำเร็จ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใช่ครับ
ความเป็นไปได้ หากเกมนิวเคลียร์ของอิหร่านเข้าสู่ทางตัน และโลกไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
หากอิหร่านเดินหน้าผลิตอาวุธนิวเคลียร์จริง และเปิดเผยการทดสอบต่อสาธารณะ โลกจะเข้าสู่ยุคใหม่ในการแข่งขันด้านอาวุธในตะวันออกกลางทันทีครับ
ซาอุดิอาระเบีย ตุรกี และอียิปต์อาจเริ่มต้นโครงการนิวเคลียร์ของตนเอง เพื่อสร้างสมดุลแห่งความหวาดกลัว คล้ายสงครามเย็นระหว่างสหรัฐกับโซเวียตในอดีต
นั่นหมายความว่าตะวันออกกลางอาจกลายเป็นภูมิภาคแห่งอาวุธนิวเคลียร์ที่ควบคุมได้ยากที่สุดในโลกครับ
หาก อี สาม และสหรัฐใช้กลไก Snapback เรียกคืนมาตรการคว่ำบาตรทั้งหมด อิหร่านจะถูกตัดขาดจากระบบการเงินโลกทันที เช่น สวิฟต์ ธนาคารระหว่างประเทศ และการนำเข้าน้ำมัน
ผลที่ตามมาคือ ราคาน้ำมันอาจพุ่งสูงเกิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรล การส่งออกน้ำมันของอิหร่านจะเข้าสู่ตลาดมืด และเกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำมันในเอเชียและยุโรปบางส่วนครับ
เศรษฐกิจอิหร่านอาจเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างรุนแรง และประชาชนอาจออกมาเดินขบวนต่อต้านรัฐบาลมากขึ้น
มีความเป็นไปได้สูงที่อิสราเอลจะใช้แนวทางโจมตีเชิงป้องกัน หรือ preemptive strike หากเชื่อว่าอิหร่านกำลังเข้าสู่จุดวิกฤตของโครงการอาวุธนิวเคลียร์ครับ
เป้าหมายจะเป็นโรงงานที่นาทานส์ ฟอร์โด และอุโมงค์ลับใต้ดินใกล้ยาส โดยใช้ระเบิดทะลวงบังเกอร์ หรือโดรน เอ ไอ เข้าทำลายระบบภายในโดยไม่ให้รู้ตัว
แต่สิ่งที่น่ากลัวคืออิหร่านอาจตอบโต้ทันที โดยการโจมตีฐานทัพอเมริกันในอิรัก ซีเรีย หรือแม้กระทั่งเปิดฉากยิงขีปนาวุธใส่อิสราเอลโดยตรงครับ
แม้จะมีสถานการณ์อันตรายหลายรูปแบบ แต่ยังมีความหวังเล็กๆอยู่บ้าง หากทั้งสองฝ่ายยอมถอยกันคนละก้าว
เช่นอิหร่านยอมให้ ไอ เอ อี เอ เข้าตรวจโรงงานทั้งหมดแบบไม่ปิดบัง และยุติการเสริมยูเรเนียมเกินระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในขณะเดียวกัน ตะวันตกอาจยอมผ่อนปรนคว่ำบาตรบางส่วน เพื่อแลกกับความโปร่งใสครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เจรจา ไม่ว่าจะผ่านช่องทางตรงหรือผ่านประเทศตัวกลาง เช่นตุรกี จีน หรือกาตาร์
หากอิหร่านกลายเป็นรัฐนิวเคลียร์จริง โครงสร้างอำนาจของโลกอาจเปลี่ยนไปทันที อิสราเอลจะถูกบีบให้เปลี่ยนยุทธศาสตร์ ซาอุอาจจับมือกับสหรัฐแน่นขึ้น และจีนรัสเซียจะใช้โอกาสนี้ขยายอิทธิพลในตะวันออกกลางครับ
ในเวลาเดียวกัน องค์การนาโตจะต้องประเมินการวางกองกำลังในยุโรปตะวันออกใหม่ เพราะหากเกิดสงครามในตะวันออกกลางพร้อมกับรัสเซียยูเครน โลกอาจเข้าสู่ความตึงเครียดแบบสองแนวรบ
อิหร่านอยู่บนเส้นทางที่ยากลำบากที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางไหน มันคือการเดิมพันด้วยเศรษฐกิจ
และสำหรับโลก ทุกฝ่ายควรเปิดหูฟังกันมากขึ้น เจรจากันมากขึ้น และมองอนาคตในระยะยาว ไม่ใช่แค่เพียงชัยชนะในวันนี้
นี่คือบทสรุปของซีรีส์ อิหร่านซ่อมโล่หลังถูกรุก เกมนิวเคลียร์ที่เดิมพันด้วยทั้งประเทศ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของคุยโลกวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ